จริงๆเนี่ยเปิดเล่นๆก่อนที่จะเปิดเนี่ยหนูคุยกับลุงพลแล้วลุงพลหนูเปิดเล่นที่นี่เราคุยธุระกันบางอย่างกับลุงพลแล้วค่ะไม่ได้แบบมาเอายอดไลค์ยอด subscribe ไม่ใช่นะคะมีเพจของตัวเองอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ
เพจมีคนตาม1.8
ครับ
ล้านนะคะ
1.8 ล้านเลยหู
ค่ะ แล้วก็ใน YouTube อ่ะ พี่ไม่ต้อง ปีหนึ่งปีหนูเปิดมาปี
<chuckles>
เปิดมาปีเดียว 1.8 ล้าน
หนึ่ง ล้าน ล้านห้า
ล้านแปดล้าน
YouTube ล้านห้า
YouTube ล้านห้า
แล้วเพจหนู1.8 ล้านเพจมีอยู่แล้ว อยากจะบอกทุกคนที่ไปเม้มแล้วเข้าใจอะไรผิดคือขอโทษอย่างหนูอะค่ะ ไม่ต้องไปเปิดใหม่ แต่เนี้ยคือเปิดเราทำธุระกันวันเรื่องเราปรึกษากับลุงพลมาก่อน ประมาณจะ10 วันแล้ว ไม่เชื่อถามลุงพลได้เลยนะคะ
ครับ
ไอช่องนี้ที่เปิดอะมันมีธุระกันอยู่
ครับ
แต่เราไม่บอกว่าธุระอะไร อันเนี้ยไม่ต้องดราม่าโอ๊ยมาเชียร์เพจมาเชียร์เพจเปล่าค่ะ
หมาพิทบูเขาถามว่าหมาพิทบูกับไก่โดนมัดสรุปแล้วคืออะไรครับ
อัน
ช่องหมอปลาแฟมิลี่
อะไรนะ
ที่แก่งกระจายที่เราไปอ่ะ
เขาบอกไก่ที่เพชรบุรีดุคนแม่งดุกว่านี้อีก เฮ้ยพูดเล่น
อืม
ใช่ไหมใช่ใช่จะ
ไก่มันดุไง ก็เลยต้องมัดต้องมาเออใช่ต้องมัดไก่ไว้หรือปล่อยหมา
ค่ะ คุณนิวห้องเขาไม่ได้ล็อกใช่ไหมนะเข้าไปทำความสะอาดเลย
ไก่มันดุแล้วมันตีหมาพี่บูตายอ่ะ
เปิดไม่เดี๋ยวให้เขาเก็บให้เก็บได้เลยพี่แม่บ้านเก็บเลย ก็จะบอกคะ เอาไว้ในห้องที่ทำความสะอาดใหม่เลยนะคะ อันนี้ที่เปิดช่องเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจแม้ทั้งช่องพี่โจแล้วก็ทุกคนบอกด้วยนะคะ
โน่นโน่นหมอปลาอยู่โน่น หมอปลาอยู่โน่น
ครับ
ช่องของหนูมีกันอยู่แล้วหมอปลาช่วยด้วยเปิดมาแล้วปีหนึ่ง
หมอปลาอยู่โน่น
ครับ
มียอดอะ1.8 ล้านในเพจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมาเปิดแล้วเพื่อปั่นกระแส
ช่องอะไร
ช่องอันนี้ช่องใหม่หมอปลาแฟมิลี่กับหมอปลาช่วยด้วยมีอยู่แล้ว1.8 ล้านกับล้านห้า
ช่องนี้สบายอยู่แล้ว
อืม
อันนี้แล้วทุกคนบอกว่า
ช่องเนี้ยช่องคนใส่ชุดดำอะช่องอะไรคะ
อันนี้อุปริยะชาแนล
อุปริยะชาแนลค่ะ อันนี้ช่องเจ๊ใหญ่ของเรานะคะ
ก็ต้อง
ใครกดไลค์กด
เจ๊ใหญ่
ไม่ใหญ่วิ่งหนีหมอปลาเอาอะไรมาแกล้งดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะกลัวมาก
แชร์มารับของขวัญ ใช่ค่ะนะแล้วอย่าลืมช่องครูชาไทย
ครับ
น้องชายคนเล็กอีกคนนึงน่ารักมาก
ครับคนเล็กคนแล้วหมอปลาทำอะไรอ่ะดูได้ทำอะไร
ทำอาหารไปเลย
ทำกับข้าว
เหรอ
แต่หนูขอคุยอันนิดนึง คือที่เปิดอันเนี้ยเพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะว่า
หมอปลาแกงอะไรคะ
ไม่ได้มาปั่นหรือว่ามาอยากได้วิวมา up นี้
ครับ ครับ
หนูไม่ปัญญาอ่อน แต่หนูได้คุยกับลุงพลแล้วเราจะมาเปิดแล้วหนูจะทำอะไรแค่4
จ้า
วัน
จ้า
4 วัน 5 วันหมอปลารู้แล้วก็เราคุยกับลุงพลก่อนว่าหนูจะมาเป็นยูทูบเบอร์อีกคนนะเอาสนุก แล้วก็ก่อนที่มาเช้านั้นหนูบอกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะมาแจกรางวัลเราคุยก่อนมาเล่นดนตรีมายูทูบเบอร์มา
อืม
วันนี้พี่อะตื่นตั้งตีสามเพิ่ง
สานสัมพันธ์แล้วเราค่อยๆสังเกตยูทูบเบอร์อีกคนนึงเพราะว่า
กลับมาถึงเมื่อกี้เนี้ย
แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเหรียญหลวงพ่อเลยนะแจกหมดแล้วใช่ไหมครับ
ตื่นตั้งตีสามไปอุบลมาไปรับหมอปลาที่สนามบิน
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ก็เดี๋ยวพี่ค่อยๆแจกเลย
เพิ่งกลับมาถึงเมื่อสักพัก
ค่ะ แล้วก็ไอ้ที่ว่าที่เป็นบอกเอ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมร้องไห้
ยังไม่ได้นอน
มันมีมากกว่านั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตามมาดูนะคะ
อืม
แล้วเราจะไลฟ์สดผ่านอันนี้เพราะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวหมอปลาจะเคลียร์ทุกเรื่องเลย
ครับ
วันนี้ขอพักจะไม่เคลียร์เรื่องอะไรแต่พรุ่งนี้หมอปลาจะเคลียร์ทุกเรื่อง
ที่นี่ใช่ไหมครับ
นะคะ
สัมภเว
ที่นี่ก่อนออกไปค่ะเพราะพรุ่งนี้เราไปธุระเสร็จแล้วก็กลับเลย
ที่นี่ อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วก็
นั่งเครื่องกลับ
ไม่มีอะไรแต่คนที่ไม่เข้าใจนะมาถาม เรื่องแค่นี้เรื่องเล็กน้อย เราตามเรื่องบางเรื่องที่หนูมาแล้วหนูร้องไห้หนูตามมา5 เดือนกว่า แล้วหนูนัดกับลุงดิบดีคุยเรียบร้อยแล้วทีนี้มาแล้วแบบลุงก็ยังคุยกันอยู่ดูมันลุงไม่รู้สื่อสารผิดอะไรเราเคลียร์กันแล้วแต่นี้พรุ่งนี้หมอปลาจะเคลียร์ให้ชัดกว่านี้นะคะ
อือฮึ
ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยทำไมตั้งหัวข้อให้คนเข้ามาดูดราม่าเพลงไม่มีอะไร
ครับ
แต่ไอ้ที่มีคือช่องเนี่ยดิฉันน่ะเพจอะเปิดมาปีนึงคนตามเนี่ยคือ1.8
ครับ
ล้านนะคะ แล้วก็มี1.5 ล้านนี้เราก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตาไม่มีนี่ไม่มีที่ว่าต้องแบบเอ้ยมาปั่นกระแสมานี้ใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ
ครับ
ช่องดิฉันมีอยู่แล้วที่มีเนี่ยคือเราคุยกับลุงเรามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เรามาทำแล้วก็ถึงมามีเนี่ยแต่ไม่ได้ตั้งใจว่านี้คือไม่กล้าที่ไปนอนบ้านป้าเดี๋ยวคนหาว่าไปทำความสะอาดเดี๋ยวป้าดราม่าหาว่าป้าไม่ทำนู่นไม่เกี่ยวกัน
<chuckles>
เอาห่างๆหนูก็ยังรักเคารพเหมือนเดิมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า
ครับ
หนูไม่ต้องมาปั่นห้องมาอัพช่องมาปั่นกระแสช่องหนูไม่ปัญญาอ่อน
ครับ
เป็นผู้หญิงที่มี dignity ศักดิ์ศรีมีช่องตัวเองมีนะคะ
<chuckles>
แล้วก็ ให้เข้าใจอะไรไม่รู้ให้ถามอย่าไปเม้มเองแล้วเดี๋ยวถ้าหนูวันนี้หนูต้องขอโทษหนูกลับไปเม้มตอบทุกคน รู้อะไรมั่งรู้ให้จริง แล้วก็รู้ที่มาที่ไป ไม่ร้องไห้ง่ายแน่นอนมันมีมากกว่านั้น
ครับ
ที่มันก็มีน้อยใจแต่ว่าพรุ่งนี้หมอปลาจะเคลียร์ให้หมดทุกอย่างนะคะ
ครับ
ทุกอย่างจะคุยกันพรุ่งนี้วันนี้โอเคแต่ช่องอะ
วันนี้สนุกสนาน
หมอปลาช่วยด้วยมีอยู่แล้วนะคะ1.8 ล้านไอ้ที่มาเนี่ยคือบอกลุงพลแล้วจะมาเปิดที่นี่ ลุงรู้ค่ะไม่ต้องมาปั่นมาอัพไอ้เนี่ยไร้สาระปัญญาอ่อน
ครับ ครับผม
นะคะ แต่ก็ขอบคุณที่เมตตาขอบคุณแล้วขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างถ้าก้าวล่วง
ครับ
ถามเดี๋ยวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆเว้ยมันมาปั่นช่อง1.8 ล้านแล้วค่ะไม่เหนื่อยเปิดมาปีนึงเหมือนกันแต่ว่าโอเคแล้วช่องก็อยู่ตัวในระดับหนึ่งถามผัวค่ะ อันนี้วันนี้เป็นกิ๊กกันยังไม่เป็นผัว
<chuckles> อ๋อสามีฮะ
ได้เหรอ
แต่วันนี้เพิ่งจะดูใจว่าจะเราคิดว่าจะใช้ชีวิตกันว่าช่วงดูใจจะไปกันรอดไหม
ดูใจกี่ปีแล้วครับกี่
ก็ลองใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์เราอาจจะตรงหรือไม่ตรงกันก็คือแบบ
ดูใจกันก็มาแล้วนานวัน
ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าก็ต้องช่วงที่แบบดูใจกันอยู่อะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใครดูใจใครนะครับ <laughs> ตกลงใครดูใจใครครับนั่นน่ะ
อันนี้พอเมียอยู่ใกล้เขาจะหลงไปหมดเลย
<laughs> ทำเป็นเมินทำเป็นเมิน <laughs> เมินเมิน
พี่คะรักหนูเถอะหนูขอร้อง
<laughs> รักไหมรักไหม
กลัวโดนทิ้งมากเลยอะหล่อขนาดนี้จะมีคนอื่นรักเมียนะ
โอ้ยหล่อขนาดนี้เนาะ
พี่ นี่ใครมาเนี่ย
<laughs>
ผมว่าแกพูดมากใช่ไหม
<laughs>
เหม็นความรักว่ะ
คนเขารักกันพวกนี้บาปพี่ทำกับข้าวไป
ยังรอผิวมะกรูดอยู่
อย่าลืมตามเพจพี่เขาด้วยนะคะ
พี่ รอผิวมะกรูดก่อน
ครับ
ทนายเกิดผลสุดหล่อนี่ฉันพี่ชายที่แสนดีอันนี้ล่อพระจริง
อ๋อ
ๆค่ะ
ทนายเกิดผลด้วยนะครับฝากช่องนะฮะ
แล้วก็ ภรรยาของนายเกิดผลพี่ทนายจุ๋มคนเชียงรายน่ารักดิฉันติดตามผู้หญิงนี้อยู่ค่ะเป็นเน็ตไอดอลดิฉันเองแล้วกันค่ะ
อ๋อครับ
เก่งเป็นพี่ทนายจุ๋มเก่งนี่เลยแฟนของพี่ทนายเกิดผล
อาจจะลงกันนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันใหม่
ครับ
ไม่นี่หมอปลาทำข้าว
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
นี่แกทำข้าว
จะดูหมอปลาทำกับข้าวไหม
เปิดใจจาก พี่ฟ้านะครับ